อันนี้ถูกมากอะเราไม่รู้ว่ามันดีไหม แต่แบบลองสั่งมาใช้ดู คือช่วงนี้ช็อปเก่งมาก เพราะว่าล็อกดาวน์ห้างไม่เปิดอะไรอย่างนี้ อันนี้น่ารักมาก เป็น power bank น้องไลอันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำหอมเซลูเวอร์ของพี่อินยอบนะ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะคะทุกคน แล้วก็ได้เตรียมแอลกอฮอล์เอาไว้สำหรับฆ่าเชื้อด้วยนะคะ มาดูที่กล่องแรกดีกว่า อันแรก อันนี้ อันนี้ฉีดฆ่าเชื้อมาแล้วแหละ รอฉีด เดี๋ยวฉีดข้างในอีกทีนึงเนาะ คือพัสดุที่เราสั่งมา เราไม่ได้สั่งมาทีเดียวนะทุกคน แต่ว่าบางชิ้นก็แบบสั่งมาหลายเดือนแล้วอะแต่ว่าไม่ได้แกะสักที อันนี้ก็เป็น เออสำหรับชิ้นแรกนะคะทุกคน เดี๋ยวขอฉีด อันนี้เป็นคีย์บอร์ดบลูทูธนะคะ แบบ wireless อันนี้ถูกมากอะเราไม่รู้ว่ามันดีไหม แต่แบบลองสั่งมาใช้ดู จะเอามาใช้กับโทรศัพท์นะ แล้วมันมีเหมือนเขาบอกว่ามันจะมีไฟเปลี่ยนสีได้ด้วยอะเห็นมันถูกดีก็เลยซื้อมานะคะ นี่ มันไม่ต้องใส่ถ่านหรอ อ๋อ มัน มันใช้ชาร์จเอา นี่มีรูเสียบสายชาร์จนะ ตอนแรกเรานึกว่าต้องใส่ถ่าน นิ่มดีทุกคน แล้วก็เขาแถมซองสำหรับพกพาให้ด้วยนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้าเองทุกคนถูกมาก อ่ะแล้วไหนสายชาร์จ ไม่มีสายชาร์จให้หรอ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะคะ เป็นคู่มือภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ แต่ว่าเขาไม่มีสายชาร์จมาให้นะ แต่ว่าหัวแบบเนี้ยมันหาง่ายอยู่แล้วแหละ กล่องถัดไปกันนะคะ คือช่วงนี้ช็อปเก่งมาก เพราะว่าล็อกดาวน์ห้างไม่เปิดอะไรอย่างงี้ <laughs> ซื้อเก่งไม่หรอก ซื้อเก่งตลอด ก็คือโดนแม่บ่นนะว่าสั่งอะไรนักหนาสั่งทุกวันเลย ยังไม่มีมาอีกประมาณ สามสี่ อย่างนะทุกคน แต่ว่าขอแกะล็อตนี้ก่อนละกัน เพราะว่าอยากใช้ของแล้ว กล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราฉีกฆ่าเชื้อก่อน มาสนะคะ จากเกาหลีอันนี้เป็นแพ็ค น่าจะ สิบ ชิ้น มันลดราคาเหลือ สองร้อย กว่าบาทนะคะ ก็เลย pre-order มานะ บอกว่ายี่ห้อนี้ดีใช่ไหม เราก็เลยสั่งมาลองดู เพราะเราไม่เคยใช้เลย เป็นสูตรสีม่วงนะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว นี่ กล่องถัดไปเลยนะคะ อันนี้น่ารักมาก เป็น power bank น้องไลอันนะคะ pre-order มาจากเกาหลีเหมือนกัน รอนานมาก ก็คือเข้าใจแหละ แล้วก็น้องน่ารักมาก เราให้อภัย แบบที่ชาอึนอูใช้นะ แต่ว่าชาอึนอูใช้ หนึ่งหมื่น แอมป์ใช่ปะ แต่ว่าเราสั่ง สองหมื่น แอมป์มา เพราะเรารู้สึกว่าแบบ power bank ซื้อทั้งทีอะไรเงี้ย ก็อยากได้แบบที่มันจุเยอะๆหน่อยอะ เพราะว่าเรารู้ว่าเราแบบใช้แบตเยอะ ชาร์จทั้งโทรศัพท์ทั้งกล้องได้ด้วยอะไรอย่างนี้ อันนี้ของแท้นะคะนี่ทุกคนมันน่ารักมากเลย ดูสิ สองหมื่น แอมป์นะ ขนาดใหญ่พอสมควร ถ้า หนึ่งหมื่น แอมป์มันจะเล็กประมาณประมาณนี้ได้ เดี๋ยวแกะข้างในดู นี่ แกะไงอะ นี่เอ้ยน่ารักมาก ดูสิ ข้างในก็น่าจะมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวแกะ มีถุงผ้ามาให้ด้วยทุกคน นี่ ซองสำหรับพกพานะ จะได้แบบไม่เปื้อนไม่เป็นรอยนะคะ นี่มีเป็นตัว power bank แล้วก็สายชาร์จมาให้นะ แล้วก็ถุงผ้านะคะ กล่องต่อไปครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำหอม Silver ของพี่อินยอบนะ ที่เราสั่งมาตอนที่เราดูซีรีส์เรื่อง True Beauty นะคะ ซื้อเพราะพรีเซนเตอร์ล้วนๆ อันนี้ก็คือสั่งมาได้แบบน่าจะครึ่งปีแล้วนะเนี่ย ไม่ได้แกะ นี่ครับ กล่องสวยมาก rare item อยู่นะ เพราะว่าเราแบบแย่งกับแฟนคลับมา <laughs> ใช่หรือเปล่า อ๋อ อันนี้ อันนี้ pre-order มา สีน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะเปิดข้างในนะคะ อ่ะ อันนี้สั่งร้านพีมาจากเกาหลี นี่ว้ายค่ะเป็นแพ็คสี่ขวดนะ แล้วก็มีการ์ดพี่เอ็นยอบมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดพี่เอ็นยอบกัน หายากนะทุกคน นี่ เป็นการ์ดแบบ ไม่ใช่กระดาษนะทุกคน มันเป็นแบบพลาสติกเลยอะ แบบสกรีนมา กันน้ำ แล้วก็ขาดยากด้วย คือดีมาก ดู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  แต่มันจะออกแบบใสๆนิดนึงนะ ใช้ไม่หมดอะ เชื่อดิ อันนี้ก็สั่งมานานมากๆแล้วนะ แล้วก็เป็นน้ำหอมพี่ยอบเหมือนกันนะคะ เป็นเซลูเวอร์นะ แต่ว่าอันเนี้ยสั่งมาจาก Official แบบ Cellular Thailand ใน Lazada นะคะ ที่มีแค่ร้อยเซตมั้ง ที่จะได้การ์ดของของฝั่งประเทศไทยนะ ก็ เอฟมาได้ค่ะทุกคน มือไวมือไว แต่กดบัตรคอนไม่ไหว การสั่งของออนไลน์นี่ขยะเยอะมาก เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะแกะ แอบเห็นการ์ด นี่นะคะทุกคนสำหรับเซตที่ขายในไทยนะ Cellular Thailand นะ ก็จะได้เป็นการ์ดพี่เอ็นยอบสี่ใบนะคะ อันนี้ทำจากกระดาษค่ะทุกคนแบบกระดาษมันเงานะ ปริ้นออกมาแบบนี้ รูปเดียวกันเลยป่ะเนี่ย แต่ว่าจะบอกว่ามันพิเศษตรงที่มีลายเซ็นนะ สกรีนนะ ไม่ใช่ลายเซ็นสด เป็นลายเซ็นข้างล่างการ์ดเห็นป่ะทุกคน ถ้าเกิดเป็นเซตจากเกาหลีก็คือไม่มีลายเซ็นนะ แต่ของไทยจะมีลายเซ็น แล้วก็น้ำหอม ก็จะมีซ้ำกัน สีชมพูกับสีม่วง สีฟ้าเราเคยใช้แล้ว ขวดหนึ่งใช้หมดไปแล้ว มันออกกลิ่นแบบแนวสปอร์ตอะ แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนอยากให้รีวิวทุกกลิ่นเลยอ่ะ ก็อยากให้คอมเมนต์มา เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกให้อีกทีนึงนะคะ เผื่อแบบใครอยากไปตามซื้ออะไรอย่างเงี้ย ทุกคนดูดิ มันน่ารักมากเลยอ่ะ สีแบบชมพูน่ารักมาก เหมือนอัลบั้มแบ็คพิงอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ สวยอ่ะ ชอบ เคอรี่มาส่งเพิ่มอีกสองชิ้นนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย แต่ว่าอย่างแรกคือ ฆ่าเชื้อก่อน เพื่อจะไปทิ้งขยะมาเมื่อกี้ ชิ้นแรกเป็นคีย์บอร์ดนะ คีย์บอร์ดอีกแล้ว เมื่อกี้ก็คีย์บอร์ด แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นของ Logitech นะ มีรับประกัน อันนี้จะไว้ที่ร้านแล้วก็อันเล็กเดี๋ยวจะเอากลับไปไว้ที่บ้านนะ เผื่อไว้ใช้บ้านด้วย อันนี้ก็จะใช้กับ MacBook ได้แล้วก็โทรศัพท์ อันนี้สามารถต่อได้ สามเครื่องเลยนะ พร้อมกัน อย่างอันเมื่อกี้มันมี มันมีภาษาไทยใช่ปะ มันเป็นคีย์บอร์ดภาษาไทยมาให้เลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษมันเป็นของจีน เขาก็เลยแถมสติกเกอร์ภาษาไทยมาให้ด้วยนะ นี่นะคะ อันเนี้ยใช้ใส่ถ่านเอานะ สาม เอ สามก้อน แล้วก็ตรงนี้ตั้งโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ แกะให้ดู เนี่ยมันจะมีช่องให้ใส่โทรศัพท์ด้วยนะ แบบเวลาเราวางใช่ปะแล้วก็ตั้งโทรศัพท์ได้ กล่องทิชชู่แบบอะคริลิกนะคะ ทุกคนเราสั่งมาใช้ ที่ร้านนะ อันนี้เห็นมันน่ารักดีก็เลยสั่งมา อ๋อ นี่มันเป็นพลาสติกนะคะ ทุกคนเรานึกว่าเป็นอะคริลิก แต่ว่าอันเนี้ยเป็นอะคริลิก แกะดู เอ้า ก็เป็น อ๋อ เออ ใช่ เป็นอะคริลิก หมดแล้ว